สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่วงค่ำๆเมื่อนี้มีรถสวยๆเข้ามาใหม่หนึ่งรายการนะครับผม รถสวยๆเลยคันนี้เป็น คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับพี่น้องครับ คันนี้พึ่งมาครับผมรถบ้านสวยๆเดิมๆนะครับ เดิมมีหลีเครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหน้าหลังสวย พึ่งได้มาครับพี่น้อง สีน้ำออกก็งามล่ะ ช่วงลงช่วงล่าง สวย เจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลรักษาดี ยางหลังก็งาม ดอกยางนี่ใส่ได้อีกดนนะครับผมรถแปดร้อยชั่วโมงนะครับผม แปดร้อยชั่วโมงแท้เดิม เพิ่งได้มารถเพิ่งมาหอดช่วงบ่ายๆ แปดร้อยสี่สิบหกชั่วโมง เสียงเครื่องนิ่มๆครับ เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผมห้อยถลอกปอกเปิดก็ถือว่าหน่อยนะครับ สวยๆเลย ครับเบิ่งขนาดสีเวทนะครับผมสีเวททวงหล่อกันยังงามๆครับเครื่องเกียร์ดีรับประกันเครื่องยนต์ รับประกันเกียร์นะครับ แปดร้อยชั่วโมง รถบ้าน จดทะเบียน ปีหกสามนะครับพี่น้อง ปีหกสาม เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ระบบเกียร์เป็นเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยนะครับผม หรือ synchro shuttle นั่นแหละครับคาดเป็นคาดผ้าใบอยู่ด้วยพี่น้อง ผ้าใบ สองแผ่น ครับผม โมเมนต์ไฮดรอลิก shuttle เด้อรุ่นนี้ครับผมไฮดรอลิก shuttle จะเป็นอ่าหกสิบเอ้ยไม่ใช่หกสิบ หกสองเด้อพี่น้องเด้อ ครับตัวนี้ยังเป็นคลัตช์ผ้าใบ เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมเหยียบคลัตช์ เดินหน้าถอยหลังต้องเหยียบคลัตช์นะครับผม สวยๆครับพี่น้อง บรรยายบ่ถือคือกัน สีสันสวยงาม ช่วงล่าง งามหลายครับพี่น้อง ยางหน้าหลังสวย ยางหน้าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นละครับ ยางหลังเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ เปรตฝั่งซ้ายก็งามๆ แน่นทุกระบบ หลังคามีแตกแน่นะครับผม แตกน้อยหนึ่ง หลังคานี่เป็นหลังคาเดิมพร้อมรถนะครับผม เจ้าของเดิมนี่ถือว่าดูแลรักษาดี ถ่ายเธอนี่ก็สีสันเดิม สิ้นหล่อบ่เคยแกะครับ กล่องเครื่องมือก็ยัง ยังเป็นสภาพเดิมนะครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับพี่น้อง ผานนี่เป็นผานหกนะครับผม ผานหกใบยี่สิบสี่ตราช้างตรงรุ่น ครับ ดี เอช สองสี่หก เอช ดับเบิลยู ครับผม ครับถ่าย ผานโค้งงามนะครับ บูทคันถ่ายก็ยังแน่นอยู่นะครับผม ใบกะ ยังถือว่าได้ใส่อีกโดนเติบอยู่ดอกครับพี่น้อง ถือว่าได้ใส่โดนเติบ โค้งงาม โค้งบ่แตกบ่ร้าวครับผม บ่แตกบ่บิน ไทยก็บ่ปานใดดอกครับ หม้องนี้ก็บ่ทันสึกอยู่ ใบก็ตาม การใช้งาน ประมาณแปดร้อยชั่วโมง ก็ประมาณนี้ครับ สวยๆ สวยๆเดิมๆครับพี่น้อง สมๆ ให้เบิ่งมุมกล้องกว้างๆครับ ได้ไปบ่ผิดหวังครับพี่น้อง เครื่องเกียร์ดี บ่ได้เอาไป รีวิวดันดินไถให้เบิ่งเด้อครับ รถ สภาพขนาดนี้ สภาพแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ได้ไปบ่ผิดหวังครับพี่น้อง ฝากไว้อีกหนึ่งคันรถเพิ่งเข้ามื้อนี้แหละ ครับ ราคาก็ ต้องหาครับผม ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สวยๆเลย คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง กระทะกะ แทบจะบ่มีห้อยนะครับผม เจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลรักษาดี บูทเบิร์ดก็ยังแน่นหมดครับ นะเดี๋ยวยกใบมีดให้เบิ่งครับ หางหลัง ด้านหน้า นิ่มๆครับ บูทสลักข้าน โอ้สลักนี่เนียนตึ๊บครับบอก บอติงบอกกวยดกเด็กดกเด็กครับพี่น้อง ลูกปืน ลูกปืนหน้าขวาแน่นนะครับ ลูกหมากเดิมครับพี่น้อง ลูกหมากนี่นิดนึงครับตัวนี้นิดนึงเป็นของเดิมครับ ลูกปืนฝั่งซ้ายแน่นตึ๊บ ลูกหมาก ลูกหมากนิดนึงครับพี่น้อง เป็นลูกหมากเดิมก็ตาม ตามอายุครับ ตามชั่วโมงนี่แหละครับใส่งานแปดร้อยชั่วโมง มีหลวมแค่นิดเดียว สภาพ สภาพสวยมากคันนี้ครับผม ฝากไว้อีกขั้นหนึ่งครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับโอ้ลืมฝากเบอร์โทรครับผม เบอร์โทรกับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี ซี Tractor นะครับ คันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจอีกคันหนึ่งครับ อยู่ร้านมีหลายคันอยู่ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จน จากใจ พี ซี Tractor ครับผม สวัสดีครับผม